สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ช่องปลายพระยานิวทีวีออนไลน์นะคะ เราอยู่ที่ถนนเซาเทิร์นซีบอร์ดนะคะอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมมาเกาะติดสถานการณ์ต่อเนื่องนะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือด้านหลังของเรานี่เองนะคะ มีกลุ่มราษฎรที่ไร้ที่ดินทำกินนะคะ ได้ปักหลักรวมตัวกันนะคะ เพื่อรอเจ้าหน้าที่ของ ทางป่าไม้นะคะ รวมถึงหน่วยงานอื่นๆเนี่ยที่จะเข้าเดินทางมาในพื้นที่วันนี้นะคะ แล้วก็เราอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศไปพร้อมกันนะคะ ว่าวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่มาจำนวนกี่นายนะคะ แล้วก็ผู้ชุมนุมอยากได้อะไรบ้าง จะมีการเรียกร้องสิ่งใดนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมภาพบรรยากาศเลยค่ะ
ในการ ชี้แจงให้ท่านทราบนะครับ ในคำพิพากษาบอกว่าให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ร่วมกับผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 4 และผู้ถูกฟ้องคดีที่
บอกแกว่าอย่าบังขอ สะกิดให้ที
5เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่1นะครับก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2จะเป็นกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3คือกรมอธิบดีกรมป่าไม้นะครับ ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 4คือผู้ในการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่ และผู้ถูกฟ้องคดีที่ 5คือผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่นะครับ ในคำพิพากษาสั่งให้นะครับให้ทาง ผู้ถูกฟ้องคดีทั้ง 5นะครับดำเนินการจัดระเบียบ การอนุญาตนะครับให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินป่าสงวนแห่งชาติ เพื่อพิจารณาให้กับผู้ยากไร้ไม่มีที่ดินทำกิน และเป็นคนในพื้นที่เป็นหลักให้เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าสงวนในที่บทอนุญาตในจังหวัดกระบี่จำนวน 11 แปลงนะครับตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2546 นะครับได้กรมป่าไม้ได้มอบหมายให้ทางสำนักนะครับ มา สำรวจข้อเท็จจริงนะครับใน 11 แปลง ที่หมดอายุอนุญาตใน 11 แปลงนี่มันไม่ใช่อยู่เฉพาะตรงปลายพระยาอย่างเดียวนะครับมันจะมีอยู่ที่อำเภอเขาพนมอำเภอเหนือคลองอำเภออ่าวลึกแล้วก็อำเภอปลายพระยาสำหรับที่ท่านลงมาในพื้นที่นี้นะครับ เป็นพื้นที่ที่ ได้รับอนุมัติให้มีการรื้อถอนปาล์มนะครับแล้วก็ปลูกป่า ตามนโยบายของรัฐนะครับนโยบายของรัฐบาลนะครับเป็นไปตามนโยบายป่าไม้แห่งชาตินะครับซึ่งจะต้อง เพิ่มพื้นที่ป่าให้ได้ 40% ของพื้นที่ประเทศนะครับแล้วก็เป็นไปตาม ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับซึ่งเราได้วางยุทธศาสตร์ชาติอยู่แล้วนะครับประกอบกับนโยบายตรงนี้นะครับ ต้องการลดพื้นที่ปาล์ม พื้นที่ที่ไม่ได้รับอนุญาตเนี่ย ลดลงเพื่อให้ ราคาปาล์มสูงขึ้นนะครับ ทางคณะกรรมการระดับจังหวัดเองก็ได้มีความเห็นชอบในการรื้อถอนปาล์มในพื้นที่ตรงนี้ประมาณ 7,000 ไร่นะครับแล้วก็มีความมติเห็นชอบให้มีการปลูกป่าในพื้นที่ 7,000 ไร่นะครับ ตรงที่ท่านอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้เองท่านเข้ามาเนี่ยครับ ท่านเข้าข่ายการบุกรุกในพื้นที่นะครับเข้ามาในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าปลายคลองพญานะครับ ก็อยากนำเรียนท่านที่ไม่ทราบข้อเท็จจริงนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ มีการอนุมัติงบประมาณนะครับตั้งแต่ปี 2566 แล้วนะครับแต่เนื่องจากเมื่อปีที่แล้วเนี่ย บริษัทยูนิวันนี้ได้ไปร้องขอคุ้มครองชั่วคราวจากศาลจังหวัดกระบี่นะครับเราก็หยุดไปเมื่อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็เพิ่งมาดำเนินการรื้อถอนเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนื่องจาก ศาลอุทธรณ์ภาค 8 ได้มีคำสั่งได้มีคำพิพากษานะครับ เพิกถอนนะครับการคุ้มครองชั่วคราวของศาลจังหวัดกระบี่นะครับและในแปลงพื้นที่นี้นะครับ ก็ยังมีข้อพิพาทอยู่ระหว่าง กรมป่าไม้กับ บริษัทยูนิวนิชนะครับยังไม่ได้ข้อยุตินะครับยังมีการฟ้องร้อง คือกรมป่าไม้ได้ฟ้องบริษัทยูนิขับไล่ออกนอกพื้นที่ซึ่งอยู่ในแปลงนี้ด้วยนะครับแต่บริษัทยูนิวนิชก็มีการฟ้องแย้งกลับมานะครับ ยังเป็นคดีความอยู่ที่ศาลจังหวัดกระบี่นะครับก็ให้ท่านทราบว่าพื้นที่ที่ท่านเดินอยู่วันนี้นะครับ ท่านเข้าข่าย1บุกรุกในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าปลายคลองพญานะครับถ้าท่านมีการก่อสร้าง นะครับยึดถือครอบครองก็จะเข้าข่าย มีการยึดถือครอบครองในพื้นที่นะครับมีความผิด ตาม มาตรา 14 นะครับพรบป่าสงวนแห่งชาติซึ่งมีโทษจำคุกหนักนะครับแล้วก็ ถ้า ในความผิดของพรบป่าไม้ก็จะเป็นความผิดตามมาตรา 54 แห่งพรบป่าไม้ 2484 อีกหนึ่งข้อหานะครับทุกท่านเนี่ย คลาดเคลื่อนในข้อเท็จจริงหรือเข้ามาคิดว่าทุกคนมีสิทธิ์มาจับจองพื้นที่ซึ่งมันเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายในส่วนของราชการเองนะครับ ท่านอธิบดีกรมป่าไม้ก็ได้มอบหมายสั่งการว่า ช่วงนี้เนี่ยให้ทางสำนักได้มาชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนชาวบ้าน ซึ่งมาจากนอกพื้นที่ซึ่งไม่ทราบข้อเท็จจริงนะครับ ก็ให้ได้ทราบข้อเท็จจริงว่า มันมีกระบวนการของมันอยู่นะครับ ทางสำนักก็ได้ดำเนินการตามคำพิพากษาอยู่นะครับ ซึ่งอยู่ในเวลา 180 ว่าทางสปก.เขาบอกว่าเขาก็ได้สิทธิ์ไปเพื่อจัดสรรให้กับ เกษตรกร ตามนโยบายของสปก.แต่ของกรมป่าไม้ก็บอกว่าเราต้องการคืนก็คือสปก.ต้องการพื้นที่มาให้กับกรมป่าไม้เพื่อมาจัดสรรให้กับผู้ยากไร้นะครับ เป็นนโยบายของรัฐบาล ซึ่งตรงนี้ในส่วนนี้ผมก็คงต้องรายงานข้อเท็จจริงนะครับ ให้กับท่านอธิบดีกรมป่าไม้ แล้วก็ให้กับศาลปกครองสูงสุด โดยศาลปกครองนครศรีธรรมราชนะครับ ในส่วนนี้
ขอให้ท่านชี้แจงเรื่องอายุพื้นที่ในกระบี่นะครับ ที่ขาดอายุสัมปทาน ปีไหนครับ
ที่ตรวจสอบอยู่ในเบื้องต้นวันนี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าเอกสารยังไม่เรียบร้อยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ สัมปทานก็จะทยอยหมดตั้งแต่ปี 2545 46 ประมาณนั้นครับ แล้วก็ทยอยหมดมาเรื่อยๆ ถ้าในข้อกฎหมายนะครับ อาจจะอธิบายเรื่องข้อกฎหมายระหว่างสปก.กับกรมป่าไม้นะครับ เมื่อ 2537 นะครับ กรมป่าไม้ได้ ส่งมอบพื้นที่ป่าสงวนให้กับสปก.นะครับ โดยมีเงื่อนไขข้อตกลงว่าหาก อยู่ในเงื่อนไขที่มีสัมปทานนะครับ ทางสปก.ต้องกันคืนให้กับที่ที่ มีสัมปทานเนี่ยเขาก็ปล่อยให้หมดสัมปทาน
กรมอธิบดีป่าไม้นะครับ สั่งมาเมื่อปี556นะครับ ให้นำพื้นที่ทั้งหมดมาให้จัดสรรให้ผู้ยากไร้นะครับ และลงลายมือด้วยนะครับรองอธิบดี ผมว่า เหตุผลนะครับ ทุกคนมีครับ อย่างป่าไม้ผมมองว่าตอนนี้ครับ ป่าไม้ท่านดูพื้นที่ทั้งหมดใช่ไหมครับทั้ง11แปลงใช่ไหมครับ ผมถามว่าแล้วผลปาล์มเนี่ยครับใครเก็บไป ผลปาล์มนี่ครับไม่รู้รายได้จริง ๆ มหาศาลนะครับ แต่ตรงนี้เรามาแย้งกันตรงนี้ว่า ผมขอพื้นที่ตรงนี้ว่าการทำงานของท่านนะครับ ผมก็ยอมรับนะครับ แต่บางหน่วยบอกว่าอธิบดีสั่งมา ผมแค่ว่าขอดูใบที่อธิบดีสั่งมาแค่นั้นนะครับ และแผนที่ให้ชัดเจนว่าคุณทำไปกี่ไร่นะครับ
ทางหน่วยงานในพื้นที่เนี่ยได้ดำเนินการส่งมอบแบบไม่เป็นทางการให้กับทางคุณสุมนตรี เอกสารหลายร้อยแผ่นซึ่งส่งให้กับทางศาลนครศรีธรรมราช ท่านสามารถขอคัดได้หมดทุกแผ่นเลยจากศาลปกครองนครศรีธรรมราชนะครับ
แป๊บเดียวนะ เดี๋ยวปิดอันนี้แป๊บเดียว
ท่านสั่งว่าอย่างนี้นะครับ ให้ดำเนินการ จัดระเบียบการอนุญาตให้ใช้ประโยชน์ในที่ดินป่าสงวนแห่งชาตินะครับ ในกระบวนการนี้คือ ให้สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่ เข้ามารวบรวมในฐานะ
แบตจะหมดแล้วไม่น่าจะได้
อำนาจหน้าที่เราก่อนอำนาจหน้าที่ของสำนักนี่มีหน้าที่รวบรวมข้อเท็จจริงทั้งหมดว่าใน
แค่เอาแค่นั้นก็ตัด
11 แปลงเนี่ยมันอยู่ที่ไหนบ้าง มีแผนที่อะไรบ้างอย่างที่ท่านว่านั่นแหละผมก็ได้นำส่งให้กับทางศาลนครศรีธรรมราชเป็นรูปแปลงต่างๆแล้วก็ได้นำเรียนทั้ง 11 แปลง รวมให้ที่ศาลหมดแล้วนะครับแล้วก็ในส่วน ที่จะดำเนินการนะครับดำเนินการว่าจะจัดสรรให้คนละกี่ไร่ อันนี้มันเป็นหน้าที่ของกระทรวง แล้วรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นผู้ถูกฟ้องที่1ท่านต้องกำหนดนโยบายว่า อันดับแรกเขาบอกให้เราสำรวจก่อนสำรวจว่าพื้นที่เท่าไหร่มีเท่าไหร่นะครับสอง มีคนเท่าไหร่ คนที่จะเข้าหลักเกณฑ์เนี่ยมายื่นเขาก็จะมาเฉลี่ยกันดูว่า หนึ่งพื้นที่มีอยู่เท่าไหร่กี่ไร่นะครับเอาพูดแบบชาวบ้านง่ายๆนะครับสองมีคนที่อยู่ในหลักเกณฑ์ กี่คน เขามาหารดูว่าในทั้งหมด11แปลงเนี่ยมีตรงไหนบ้างนะครับคราวนี้ประเด็นข้อกฎหมายในเรื่องของกรมป่าไม้กับสปก.ก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าอันนี้ทำความเข้าใจหลักๆก่อนว่าหนึ่งผมมีหน้าที่สำรวจพื้นที่ใน11แปลงว่ามีทั้งหมดกี่ไร่นะครับสอง ผู้มีคุณสมบัติตามกฎหมายนะครับหนึ่งเป็นผู้ยากไร้ไม่มีที่ทำกินสอง และเป็นคำว่าและนะครับและเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่เป็นหลัก
ผมแย้งเรื่องนี้ครับไม่ได้แย้งไม่ได้ว่าท่านนะครับ ผมอยากให้ท่านช่วยว่าให้ชาวบ้านอยู่ตรงไหนบ้างท่านเนี่ยอย่างที่หนังสือทั้งหมดนี้ครับหน่วยงานรัฐหมดเลยครับ แต่ไม่ปฏิบัติ ผมว่าอธิบดีของท่านนะครับ ผู้ทำนะครับ แล้วท่านจะแก้ปัญหาไงถ้าเมื่อไม่มีใครดำเนินการให้ผู้ยากไร้ครับ
ท่านเชื่อได้เลยว่าใน180วันต้องมีผลแน่นอนว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพียงแต่ว่า
จะได้ไหมชาวบ้านได้ไหม
จะได้หรือไม่ได้เนี่ยหรือได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันต้องชัดเจนใน180วัน
ก็ผมก็ถือว่าท่านยังมีใจให้ชาวบ้านนะครับ ผมโอเคนะครับตบมือให้ท่านหน่อยนะครับ
แปลงที่ไปได้16,000 ไร่ 16,000 ไร่ล้มไป7,000ผมถามว่าอีก9,000ไปไหนครับ
ก็ชี้แจงว่าในจริงๆใบอนุญาตเนี่ยมันทั้งหมด 20,000 ไร่ครับ 20,000 ไร่แต่ว่า ขณะที่ บริษัทเข้ามาทำงานทำหลังมาปลูกปาล์มในพื้นที่นะครับ จากข้อมูลแล้วก็เหลือประมาณอยู่ 13,000 กว่าไร่นะครับ มันจะมีพื้นที่ที่พิสูจน์สิทธิ์
แล้ว
ที่ชาวบ้านอ้างว่าอยู่ก่อน ประมาณ 4,000 กว่าไร่อยู่ระหว่างการพิสูจน์สิทธิ์ทางกรมป่าไม้ก็ได้กันส่วนนี้ออกมาแล้วในเดิมก่อนที่จะเป็นป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยมันเป็นป่าไม้ถาวร ก่อนเป็นป่าไม้ถาวรเนี่ย ในหมายเหตุเขาเขียนอยู่แล้วว่าชาวบ้านได้มีการอ
เดี๋ยวเช็คไปใต้อุทยาน
ยู่ก่อนอยู่ประมาณ
ใต้อุทยาน
ส่วนหนึ่งนะครับ
นี่
อยู่ระหว่างการพิสูจน์สิทธิ์ว่าแปลภาพถ่ายย้อนหลังว่า
ตั้งมาจะไป
ในคนนั้นอยู่ก่อนที่มีป่าไม้ถาวรซึ่งเขามีสิทธิ์ออกเป็นวิสาหกิจได้นะครับถ้าใครอยู่ก่อนก็อยู่ระหว่างการพิสูจน์สิทธิ์
ไม่ได้ ไปใต้อุทยานก่อน หน้าตีอุทยานเพื่อเดี๋ยวในกับ ไปใต้ครับ
แต่ว่าทางกรมป่าไม้เองได้กันพื้นที่ไว้ประมาณเกือบ 5,000 ไร่ไว้
ไปใต้ป่าอุทยานไปก่อน
หาก คนที่พิสูจน์สิทธิ์แล้วไม่ได้ก็จะได้คสช.ซึ่งผมกันไว้แล้วใน 20,000 ไร่ตรงเนี้ย ใน 5,000 ไร่ถ้าใครอยู่พื้นที่ตรงเนี้ยก็จะรู้ว่า เขาอ้างสิทธิ์อยู่ในพื้นที่ ถ้าใครเป็นคนปลายพระยาจริงๆนะครับ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะอยู่หนาแน่นเป็นชุมชน นะครับ แล้วก็แผนที่เราก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่าในอดีตที่ผ่านมาก่อนปี 15 เนี่ยอาจจะมีชุมชนไม่หนาแน่นมาก แต่ณวันนี้ชุมชนค่อนข้างเต็มพื้นที่ ในทางกรมป่าไม้เองก็ เล็งเห็นความสำคัญว่าเมื่อนโยบายของรัฐบาลจะจัดสรรพื้นที่คสช.ให้ เราก็ประชาสัมพันธ์ให้กับพื้นที่ทราบว่าในพื้นที่การพิสูจน์สิทธิ์ถ้าได้พิสูจน์สิทธิ์ก็ได้เอกสารสิทธิ์ไป แต่ถ้าไม่ได้เอกสารสิทธิ์ก็จะได้คสช.ที่ทำกินนะครับเรากันไว้ประมาณเกือบ 5,000 ไร่ในพื้นที่ 20,000 ไร่นี้นะครับ
เราคุยกับเจ้าหน้าที่นะครับเราอยากคุยดีๆนะครับ คืออยากให้มันลงเอยโดยดีนะครับพอเดี๋ยวทางแม่ทัพเขาก็ส่งเรื่องมาแล้วนะครับในป่าไม้ถูกไหมครับก็มาเอาเอกสารในป่าไม้เรียบร้อยแล้วครับแม่ทัพปากที่นะตั้งมาเรียบร้อยแล้วก็มาเข้าเรื่องผู้ว่าเลยครับตอนนี้ป่าไม้รวมกันกับป่าไม้แล้วก็ปกครองรวมกันพิจารณานะครับที่แปลง ศาลก็พิจารณาคนเดียวไม่ได้เลยครับตอนนี้ใช่ไหมครับ ตบมือให้ทีครับตบมือให้ทหารครับ ตบมือให้ปกครองที่ครับ ชุดไทยตบมือให้ป่าไม้ที่ครับ พี่น้องถ้ามีปัญหาผมบอกเลยนะครับว่าเราลาได้ชื่อพี่น้องทั้งหมดนะครับ ถ้าอย่างยั่วมั่วกับพี่น้องอีกนะครับผมบอกว่าถือยืนให้พี่น้องให้ได้นะครับ
ไม่
ไม่นั้นเราขึ้น
ไปศาลากลางเลยครับถ้าไม่มีเพยื่นนะครับวันนี้ไปศาลากลางไม่เลยครับ
เป็นเรื่องแน่นอนกับเป็นเรื่องแน่นอนนะนี่ คือผมขอว่าวันนี้
ไปโน่นศาลากลางเลยครับ
ยึดครับอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับข้อลงนะครับ ให้ก็คุยเสร็จก่อน
ไม่ก็เกลียดไม่ลงนะครับ
ให้ก็คุยก่อนไม่ใช่เคลียร์ไม่ลงครับ ในเมื่อติดตามรอยยกคดีนะผมก็ต้องทำคดีเหมือนกันนะครับ
อย่างนี้นะครับยังค้างคาใจถามท่านผอ.แทนท่านนายก พี่น้องประชาชนได้ไปปลูกขนำทำห้องน้ำทำที่พักอาศัย อยู่เป็นอาทิตย์แล้วทีนี้ท่านมาวันนี้เนี่ยท่านบอกว่าอย่างนั้นมันผิดกฎหมาย เมื่อท่านเรียนข้อกฎหมายเรียนความผิดว่าติดคุกเท่าไรปรับเท่าไรพี่น้องประชาชนทราบ และในเมื่อพี่น้องปักหลักอยู่อย่างนี้แล้วจะให้พี่น้องหรือว่าอนุโลมดีครับท่าน
ก็อันดับแรกนี้ครับ ผมขอความร่วมมือนะครับให้รื้อถอนซะนะครับ เพราะว่า ทางเจ้าที่ของรัฐไม่ว่าหน่วยงานไหนไม่ว่าฝ่ายปกครองฝ่ายตำรวจฝ่ายป่าไม้นะครับเก็บรวบรวมพยานหลักฐานไว้ครบถ้วนแล้ว นะครับแต่วันนี้ผมขอความร่วมมือคือว่า ในใจผมเองเนี่ยเราไม่อยากดำเนินคดีกับนะครับผู้ไม่รู้ไม่ทราบแต่วันนี้ท่านทราบแล้วท่านรู้แล้วก็ขอความร่วมมือท่านนะครับรื้อถอนออกไปนะครับเพราะผมก็ไม่อยากดำเนินคดีจริงๆนะครับข้อกฎหมายนั้นมันมีสองเรื่องนะครับเรื่องคดีอาญาหนึ่ง มีเจตนายึดถือครอบครองบุกรุกยึดถือครอบครอง เจตนาท่านมาเป็นอาทิตย์แล้วมีเจตนาแน่นอน นะครับสอง ในข้อกฎหมายท่านยึดถือครอบครองท่านมีการสร้าง มีการพูด นะครับมีการสร้างต่างๆองค์ประกอบความผิดตามกฎหมายยามันเข้าแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยผมถือว่าท่านยังไม่ทราบข้อเท็จจริงในความ ในคาดเคลื่อนในข้อเท็จจริงนะครับก็ให้ท่านรื้อถอนไปแล้วก็กลับบ้านแล้วก็เข้าไปยื่นตามช่องทางที่ถูกต้องหมายความว่า ให้ยื่นว่าท่านเป็นผู้ยากไร้และเป็นคนในพื้นที่ จังหวัดกระบี่เอาง่ายๆยื่นทั้งสองช่องทางหรือทางอำเภอยื่นที่อำเภอ แล้วว่าอยู่จังหวัดก็ไปยื่นที่จังหวัดนะครับว่าท่านมี คุณสมบัตินะครับไปดำเนินการนั้นนะครับเพราะว่าหากท่านยังดื้อรั้นขอความร่วมมือขอร้องนะครับว่า เดินทางกลับนะครับแล้วก็เก็บรื้อถอนกลับบ้าน
ขอให้พี่น้องเราได้อยู่พื้นที่ในป่าบ้างนะครับคือให้มีที่พักพิงนะครับ เราไม่วุ่นวายอยู่แล้วครับไอ้ส่วนที่ท่านตรงนี้รู้ครับตรงนี้ปันไร่ถูกไหมครับ
ซึ่งผู้ราชการสำนักไม่มีอำนาจในการอนุญาตให้ใครเข้าอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ โดยไม่มีเหตุจำเป็นโดยไม่มีเหตุข้อกฎหมายนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามานะครับเข้ามารับฟังการชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วก็ขอเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับทุกท่านครับ
ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราก็ข้างในนู้นเดี๋ยวเราต้องเรือนะครับ ครับอันนี้ก็ตามมันครับเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวผมให้พี่น้องผมไปจัดการนะครับพี่น้องประมาณครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มานะครับที่ได้มาชี้ให้ชาวบ้านได้ฟังนะครับ ครับผมครับขอบคุณมากครับ ทีนี้นะครับอยู่ในเขตสร้างมันนะครับเดี๋ยวเราต้องเพื่อนออกแล้วนะครับไอ้ตอนนั้นในนู้นวันเย็นเรากำลังเคลียร์ออกมาเอาเดี๋ยวครับต่อให้เจ้าหน้าที่ของตรงมือเจ้าหน้าที่กับทุกท่านเลยที่มานะครับผมครับผม ครับ
แบกตามไปไหน
เอาเปิดเพลงมั้ง
แบกตามไปที่กรมป่าไม้นะคะ ได้เดินทางมาในพื้นที่นะคะ แล้วก็พบกับผู้ชุมนุมนะคะ โดยเป็นกลุ่มประชาชนที่ไร้ที่ดินทำกินนะคะ ในขณะนี้นะคะ หลังจากชี้แจงนะคะ รายละเอียดต่างๆ ให้กับผู้ชุมนุมได้ทราบนะคะ ท่านก็จะขออนุญาตเดินทางกลับนะคะ ก็แจ้งข้อเงื่อนไขต่างๆ รายละเอียดให้กับทางผู้ชุมนุมได้ทราบไว้ก่อนนะคะ ว่าทางกรมป่าไม้และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเดินทางมาวันนี้เพื่อให้รายละเอียดและชี้แจงนะคะให้กับประชาชนที่ปักหลักชุมนุมตรงนี้ได้ทราบนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายนะคะ อันนี้ก็ขณะนี้นะคะก็ได้เดินทางกลับนะคะ ซึ่งในขณะนี้ที่เราเห็นนะคะท่านผู้ชมคะก็จะเป็นรถของทั้งเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะคะ แล้วก็ฝ่ายปกครองนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ที่เป็นขบวนยาวนะคะมา เรียกว่าลงพื้นที่นะคะ แจ้งรายละเอียดให้กับผู้ชุมนุมได้ทราบนะคะ ถึงข้อกฎหมายต่างๆนะคะ แล้วก็ควรปฏิบัติอย่างไรนะคะ ตามกฎหมายที่สิทธิ์ของผู้ชุมนุมควรจะทำหรือทำได้นั่นเองค่ะ และทางนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจ และก็รวมถึงฝ่ายปกครองกรมป่าไม้เนี่ยก็จะเดินทางกลับค่ะ ค่ะหลังจากที่ หัวหน้ากรมป่าไม้ได้อธิบายรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็ชี้แจงนะคะข้อกฎหมายที่ ให้ผู้ชุมนุมได้ทราบและปฏิบัติตามแล้วนะคะ ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองนะคะ ก็ มีการประกาศเตือนจากแกนนำนะคะ แล้วก็แจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆ ว่าให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้ เก็บข้าวของนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเดินทางขึ้นกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งก็ทาง แกนนำเองนะคะ ก็ได้ใช้เครื่องขยายเสียงประชาสัมพันธ์ไปตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะ ว่าหาก ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเดินทางมาแจ้งข้อมูลนะคะ ข้อปฏิบัติต่างๆแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่กลุ่มผู้ชุมนุมคาดหวังไว้ อาจจะมีการเคลื่อนพลขึ้นสู่กรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งค่ะ สักครู่นะคะที่ทางกรมป่าไม้ได้ชี้แจงกับผู้ชุมนุมว่าอยากให้เราได้ปฏิบัติตามข้อกฎหมายต่างๆ เราพอใจมากน้อยแค่ไหนกับผลการชี้แจงครั้งนี้คะ
ก็ส่วนมากนะครับ ก็ผมมองนะครับ มองแนวทางนะครับ อย่างตัวเองรู้ว่าผิด แต่ก็ไม่รับผิดนะครับ แต่พวกผมก็ มองชาวบ้านมากกว่าครับทุกเรื่อง มองความรู้สึกครับ แล้วก็ความคิดความอ่านหรือเจ้าหน้าที่ก็น่าจะ ยินยอมในเมื่อที่เขาทำอย่างอื่นได้ถูกไหมครับ แต่มองชาวบ้านไม่มีค่านะครับ ผมมองเลยครับตอนนี้ครับ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่อธิบายข้อมูลต่างๆ แล้วเขาอยากให้เรา รื้อถอน ออกจากจุดตรงนี้ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ก็ในเมื่อ <coughs> เจ้าหน้าที่สั่งมานะครับ ชาวบ้านก็ต้องทำตามนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องสู้ต่อครับ ต้องสู้ต่อ แค่นั้นเอง
หลังจากนี้เราจะเดินทางขึ้นกรุงเทพมหานครเพื่อเรียกร้องอะไรต่อคะ
ผม ภาพแรกก็น่าจะไปหานายกรัฐมนตรีนะครับ <coughs> แล้วก็ให้กระทรวงทรัพย์ ป่าไม้ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะไปกะลาโหมด้วยนะครับ อาจจะให้ครบทุกอย่างก่อน ว่าเราประชาชนผู้ยากไร้ต้องการอะไร
ช่วงนี้แล้วอยากฝากอะไรถึงคนดูที่บ้านที่กำลังชมไลฟ์สดผ่านช่องเราก็ดีหรือช่องอื่นๆที่เกาะติดสถานการณ์เหตุการณ์ตอนนี้ค่ะอยากจะพูดถึงท่านผู้ชมทางบ้านอย่างไรบ้างคะ
ผมอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับ ให้ตื่นตัวนิดนึงครับ เพราะเราไม่มีทางเลือกนะครับ ถ้าเราไม่มีที่ทำกิน เราต้องมาต่อสู้ร่วมกันนะครับ เราเป็นคนจนนะครับ ให้ช่วยคนจน เสริมพลัง แล้วสู้กันครับ ร่วมสู้ครับ ผมว่าอันนี้สำเร็จครับ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่มาสู้นะครับ ผมว่าหมดแผ่นดินอยู่นะครับ ไม่มีแล้วครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือภาพบรรยากาศนะคะ เหตุการณ์ที่เราเกาะติดสถานการณ์มาต่อเนื่องนะคะ จากกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะให้ใช้ชื่อแทนตัวเองว่ากลุ่มราษฎรที่ไร้ที่ดินทำกินนะคะ ที่ปักหลักชุมนุมในพื้นที่ของอำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่มาต่อเนื่องนะคะ เพื่อเรียกร้องสิทธิที่ดินทำกินที่ดินหมดสัมปทานแปลงนี้ด้านหลังของเรานี่เองนะคะ และหลังจากนี้นะคะ กลุ่มผู้ชุมนุมเองนะคะ ก็จะเดินทางขึ้นสู่กรุงเทพมหานครนะคะ เพื่อใช้สิทธิ์ในการเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองต่อไปนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศที่ทางช่องเรานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ทราบค่ะ